สวัสดีครับ
ผมเห็นหน้าคุณนึกถึงใครรู้ป่ะ
ใครพี่
Sassy Girl อ่ะ My Sassy Girl อ่ะ
My Sassy Girl
อะไร
พระเอก
พระเอก
พระเอกเกาหลี
เกาหลีไอ้เกาหลีอ่ะ
พระเอกเกาหลีพระเอกเกาหลี ทิวทำงานอะไรครับทิว
อ๋อผมเป็นคนเชียงใหม่ครับ
คนเชียงใหม่เลยนะโอ้อยู่ศูนย์ไหนเนี่ย
อยู่ศูนย์เชียงใหม่ครับ
รู้แล้ว
ลองให้เขาขายให้ดูหน่อยสิ
ผมว่าพี่เดินเข้า
เดินไปเจอรถ
พี่เดินเข้าร้าน
เดินรถจอดอยู่นี่พี่ก็มาถาม
ขาเป็นไรครับ ต้องถามคุกสุกก่อน
อ๋อ รถเครื่องล้มนะ
ดีคำผม
อะไรของมันเนี่ย
ยังไม่ตายมันสวดแล้วยังไม่ตายนะ
จะร้องเพลงขายรถไง เชิญชมได้เต็มที่
เลือกชมได้เต็มที่
มีรุ่นอะไรบ้างเอ้ย
มีตึงรถเก่งสีแดงกับแปงเนอร์ใครอยากจะได้กันไหนกันเรียกเอาเถอะเบอร์เริ่ม ตัก
ทรงนี้ทั้งนั้นแหละทรงนี้ทั้งนั้นแหละแฟนคลับ
ไม่มีธรรมดา
ผมฟังเพลงพี่เขาครั้งแรกตอนที่เข้าวัดอยู่ที่อำเภอ
เปิดในวัด
เปิดในวัดได้
เจ้าอาวาสแนะนำให้ฟัง
เดี๋ยวไปเปิดในวัดแล้วจังหวะที่ร้องว่ารักกันไว้แค่ญาติโยมไม่ตกใจทั้งวัดเลยเหรอฮะ
เวลาร้องไม่ใช่ร้องแบบนั้นครับเรารักกันจนแค่เท่าไม่ใช่รักกันไว้แค่
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน